หวัดดีจ้า กินขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่า นี่ มีลูกชิ้นนำ มีผักต่างๆ มา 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 ควันร้อนๆ เลยจ้า ยังไม่ได้กินเลย นี่มีผักมากมาย มีสะระแหน่ มีผักชีลาว มีแตงกวา มีผักเท่าที่มีละจ้ะ กะหล่ำ เอ้ย หัวปลี มาจ้ะ มาเด้อ มากินนำกัน สิแม่นบ่ถนัด บ่คือใส่มือเนาะ มันก็ฮ้อน เฮ็ดฮ้อนๆ มื้อนี้บ่มีใบแมงลัก กินกับสะระแหน่ แซ่บ กับหัวปลี เข้ากัน เข้ากัน บ่ได้กินมูมมามเด้อ กินแบบนี้แหละมันจั่งแซ่บแหม อยากกินให้หมู่หิวนำ เพิ่นบอกว่า หาหมู่เบื่ออาหารจั่งซี้นะ มาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิได้หิวตามจั่งซี้นะ ขอไปกินต่อกันเด้อจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า หวัดดีจ้า